ศัพท์ต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุน ETF มาทำความเข้าใจศัพท์ที่จะพบบ่อยๆในการซื้อขายกันนะครับ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิหรือ Net Asset Value หรือเรียกสั้นๆว่า NAV ETF เป็นกองทุนรวมจึงมีการคำนวณมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดที่รวมผลประโยชน์ต่างๆหักออกด้วยค่าใช้จ่ายและหนี้สิน ซึ่งบริษัทจัดการลงทุนหรือบลจ.ซึ่งเป็นผู้ออกกองทุนจะคำนวณ NAV ให้เป็นมูลค่าต่อหน่วยลงทุนหรือที่เรียกว่าราคา NAV และประกาศทุกสิ้นวันทำการ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิโดยประมาณหรือ Indicative Net Asset Value หรือเรียกสั้นๆว่า iNAV การซื้อขาย ETF เป็นแบบ Real Time ได้เหมือนหุ้น ดังนั้นบลจ.จึงประมาณราคา NAV ระหว่างช่วงเวลาที่มีการซื้อขาย โดยดูได้จากหน้าจอส่งคำสั่งทั้งบนเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์และของบลจ.เพื่อเป็นตัวช่วยให้นักลงทุนใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าราคาซื้อขาย ETF สูงกว่า iNAV แสดงว่าราคา ETF แพงกว่ามูลค่าที่แท้จริง ราคาซื้อขายหรือ Trading Price เป็นราคา Real Time ที่นักลงทุนใช้ซื้อขาย ETF ในตลาดหลักทรัพย์ โดยจะมีการเปลี่ยนแปลงตามความต้องการซื้อขายของนักลงทุน และจะสะท้อนมายังมูลค่าทรัพย์สินสุทธิโดยประมาณระหว่างวัน หรือ iNAV นั่นเอง ETF ลงทุนง่าย ได้รับผลตอบแทนตามดัชนี